ต้องต้อง
นี่ มันจะได้เข้ากันดี เมื่อกี้น้ำมันไม่ค่อยเข้ากันหัวหน้าว่า
อันนี้เป็นน้ำมัน ถ่ายออกจากน้ำมันเครื่อง
ครับน้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่อง ที่น้ำมันเครื่องจริงๆมาผสม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผม
อ่า อ่าเอาเอาไป
น้ำกับน้ำมันเนาะ
ที่เดี๋ยวก็เวลากินไม่ใส่
ได้เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวน้ำมันเครื่อง
ค่อยดู จอยเบิ่งวิธีจุดแล้วจอยนะ มือเขาติดโชว์
เอาละ น่าจะใช้อยู่หลายวันอยู่หรอกหม้อนี้ ใช้ไปใช้ไปก็รู้ทริคมันเอง
ครับ
อ้าวโอเค อ่ะคราวนี้อีกเตาหนึ่งเนาะเตาหนึ่งเดี๋ยวพี่เคจุดก็ได้พี่เคจุดไปเลย คราวนี้เริ่มติดสองเตาแล้วเด้อระวังหน่อยคราวนี้ เวลาเดิน มันก็ไม่อันตรายหรอกแต่ว่าก็
ไม่ติด ติดติดก่อนครับพี่
ให้มันติดก่อนก็ได้
อุ้ยเบื่อแล้วนะ
หมดแล้ววะ
พี่เคบีบเอามาจี้ใส่ตัวนี้กันแล้ว
ใส่เทียนก็ได้เฮียเด้อแป๊บ
อุ้ย
แล้ว
อยากเที่ยง
ทีนี้
ไปให้มันนั่น
เปิดเลยไหมครับ
ค่อยเติม
เทียนมันกันน้อย
ไปอัด
จะแต่หัก
ต้องเปิด
โป้มาจมแล้ว
มันอ๋อควรมันขึ้นนะควร ควร ทางควร
เฮ็ดงานเนาะหลายอันหลายตอน
จุดจอด
บ่ได้สามคน
โอ้เตานี่แรงแรงเลย
เราล่อด้วยเบนซิน
เอาอีกไหมครับ
เดี๋ยวไปวางกระทะก็ได้เนาะดูพฤติกรรมการเผาไหม้ของมันเบื้องต้นก่อนเนาะ
ครับ
อันนี้เรา